ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ มื้อนี้ไทยเลยกะพามาย่างออกกำลังกายนะคะ นี่ตอนนี้แสงแดดนะคะ มีแสงแดด 11 องศาค่ะ แต่ว่าเย็น ลม มีลมนะคะ ไป เราไปออกกำลังกาย เดินออกกำลังกายกันนะคะ นี่เลย เดินออกกำลังกาย ดูผัก ดูหญ้า ดูดอกไม้ แต่บ่ทันออกเทื่อนะคะ ดอกไม้บ่ทันมีค่ะ อ๋อ เฮาอีเดินไปทางพุ้น แต่ว่าจะเดินมาทางนี้ เมื่อวานก็ไปย่างออกกำลังกายอยู่ป่านะคะ แต่ว่ามื้อนี้เฮาก็ย่างในหมู่บ้านนี่ค่ะ แถวแถวหมู่บ้าน เดินออกกำลังกายจักหน่อยหนึ่งนะคะ รับแสงแดดตอนเย็นนะคะ ตอนนี้ก็ 11 องศา แต่ว่าเย็นนะคะ เพราะว่ามันมีลม เย็นมาก นี่ เย็นกว่าอยู่ รู้สึกว่าเย็นกว่าตอนที่เฮาอยู่บนภูเขานะคะ เพราะว่าบนภูเขาเขาบ่มีลมนะคะ แต่นี่มันมีลมก็เลยเย็นนะคะ นี่เฮาก็เดินออกกำลังกายกันนะคะ เมื่อวานเฮาเดินประมาณ 5 กิโลเมตรนะคะ จากบ้านแล้วก็เดินอ้อมอ้อมอ้อมไปตรงจุดชมวิวนะคะ ตอนนี้เฮาก็เดินออกกำลังกายในหมู่บ้านเนี่ยค่ะ เพื่อที่จะดูดอกไม้นะคะ ว่าดอกไม้ออกหรือยังนะคะ นี่ ตอนนี้ก็บ่ค่อยมีแสงแดดนะคะ แดดก็จะออกตอนบ่ายๆ ตอนเย็นนะคะ มื้อเช้าก็บ่ค่อยมี ก็จะมีลมอย่างเดียว ถ้าออกมาตอนเช้านี่ก็จะเย็นมากนะคะ มื้อเช้านี่ประมาณ 3 องศานะคะ ตอนนี้ก็ดีขึ้นมาหน่อย อุ่นขึ้นมา 11 องศานะคะ มีแดดก็อุ่นแดดนะคะ นี่ หนาวๆ ต้นไม้ก็กำลังแตกใบนะคะ นี่ถ้ามีแสงแดดเขาก็จะแตกนะคะ แล้วก็มีใบหลายกว่านี้นะคะ แต่ว่าบ่ค่อยมีแสงแดดปานใดนะคะ นี่วันนี้เฮาก็พามาย่างออกกำลังกายรอบๆ หมู่บ้านนี้นะคะ ตอนนี้เฮาก็ย่างได้ประมาณ 2 กิโลแล้วค่ะ 2 กิโลเมตรละ นี่ เดินออกกำลังกาย ชมบ้านของคนนอร์เวย์นะคะ ชมบ้านสวยๆ กันจ้า อ๋อ มื้อนี้อากาศดีกว่าเมื่อวานนะคะ เมื่อวานนี้เย็นกว่านี้อีกนะคะ เมื่อวานนี้ไทเลยรู้สึกคัน เพราะว่าแพ้อากาศ รู้สึกว่าเป็นสองครั้งแล้วนะคะ ปีก่อนพู้นนะคะ ปีกายนี่บ่เป็น แล้วก็มาเป็นปีนี้นะคะ คันมากเหมือนถูกตำแยเลยนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันมีลมแล้วก็อากาศเย็น เราก็เลยแพ้นะคะ เดินไปก็คันไปนะคะ เมื่อวาน ขาแดงเบิดเลย นี่ ตอนนี้มีแสงแดดอุ่นหน่อยนะคะ อุ่นกว่าเมื่อวาน เมื่อวานนี้ โอ้ ไม่ไหวเลย ถ้าเป็นคือเมื่อวานนี้คือแบบว่า โอ้ แพ้อากาศ คัน คันมาก คล้ายๆ ว่าเราโดนแมงบ้งคัน โดนตำแยนะคะ คัน คันมากๆ อยู่ไม่ได้เลยเมื่อวานนี้นะ เพราะว่าอากาศเย็นทำให้เราแพ้นะคะ รู้สึกว่าเราเป็นสองเทื่อละ ตั้งแต่มา Norway นี้นะคะ เมื่อวานนี้เป็นครั้งที่สองนะ ที่ไทเลยเกิดอาการแบบว่าคันตามขานะคะ ย่างไปก็เกาไปนะคะ เมื่อวานนี้ นี่ จะมีเด็กๆ มาเล่นของเล่นกัน ตากอากาศตอนเย็นนะคะ รับเอาแสงแดด นี่ ตอนนี้เราก็เห็นดอกไม้นิดนึงนะคะ ดอกไม้ก็บ่ทันออกเทื่อ เดี๋ยวเราไปเบิ่งว่าดอกไม้ที่เป็นดอกบัวดิน ดอกไม้หยังก็บ่ฮู้ ไทเลยก็บ่ฮู้นะคะ เอิ้นว่าหยัง มันจะมีสีม่วงสีขาวนะคะ อยู่บ้านหลังหนึ่งใกล้ๆ ใกล้ๆ บ้านพ่อใหญ่นะคะ จะออกดอกสวยมาก บ่รู้ว่าปีนี้เขาแบบว่าออกดอกหรือยังนะคะ ค่ะ มื้อนี้เราก็เดินออกกำลังกายรอบๆ หมู่บ้าน พาดู พาชมบรรยากาศรอบๆ หมู่บ้านของพ่อใหญ่เขียวนี่ก่อนนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ดอกไม้ที่เราจะมาเบิ่งนะคะ ว่าออกดอกหรือยัง โอ้ย มีขี้หมา ขี้หมาด้วย นี่ค่ะ สีม่วง สีขาว สีเหลืองนะคะ นี่ ตรงนี้สวยมาก นี่ค่ะ นี่ออกแล้ว นี่ มีสีขาว สีม่วง ม่วงเข้ม ม่วงอ่อนนะคะ แล้วก็สีขาวปนม่วงนะคะ แล้วก็สีเหลือง สีเหลืองมีน้อยนึงค่ะ นี่ ตรงนี้นะ บานที่ไทเลยเคยมาถ่ายตอนนั้นนะคะ ทุกเทื่ออยู่ข้างพุ้น แต่นี้ออกบ่งใหม่นะคะ อยู่บริเวณนี้ นี่ อันนี้คือดอก เขาเอิ้นว่าดอกหยังก็บ่ฮู้ แต่บางคนเขาก็เอิ้นบอกว่าดอกบัวดินนะคะ นี่ สวยมากนะคะ ค่ะ สำหรับมื้อนี้เฮาก็พามาเดินออกกำลังกาย แล้วก็มาเยี่ยมชมดอกไม้นะคะ ว่าดอกอันเนี้ยออกหรือยังนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ไทเลยและก็น้องมาม่าด้วยเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ สำหรับผู้ที่มาติดตามชม แล้วก็คอยให้กำลังใจไทเลยมาด้วยดีตลอดนะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย